นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโม โพธ at ิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิต fall. ิภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิต ติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิต you ิภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันต <ana> ิมายะอิต <in dein> <Qatar> ิภควานะโมพธิธ <iter> สัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิต ติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพักขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพักขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพักขวานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิต ติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพคกวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพคกวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพคกวานะโม โพธิสัตโตอาคั i i, นติมายะอิติพักขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพักขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพักขวานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิต <São S 2> ิภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิต ติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันต im ิมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิต ติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิต ติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิต ติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคควานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันต <bekannt S 3> ิมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิต ติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโม โพธิสัตโตอาคันต of <pf unlikely> ิมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิต ติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิต ติภัวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัวา นะโมโพธิส uhm ัตโตอาคันติมายะอิต um ิภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิต ติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพักขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพักขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพักขวานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิต ติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานาะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา นะโมโ yup พธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิ garden. สัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิต ติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา นะโมโพธิสัตตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโม โพธ um um mm ิสัตโตอาคันติมายะอิติพักขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพักขวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพักขวานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิต ติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิธสัตโตอาคันติมายะอิต ติภคะวานะโมโพธิสัตตอาคันติมายะอิติภคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภคะวานะโมโพธิสัตตอาคันติมายะอิติภคะวะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา